นี้พ่อใหญ่หนวดงอกได้มา ชมสวนนะครับ สวนที่ปลูกผักแล้วก็สามารถไป ขายเองอยู่ที่ตลาดเย็นอยู่ที่ในในในตลาดแรงนะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ จะเป็นเจ้าของสวนนะครับ คือปลูกเองแล้วก็ไปวางขายเองครับ ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับทำให้กำไรนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหากค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ไอ้นี่คือการทำเกษตรแบบทำธุรกิจไปด้วยทำเกษตรไปด้วยนะครับ คือคือมีที่ขายนะครับ ผมยังไม่เคยมาที่สวนของเขาเลยนะครับ วันนี้โอกาสดีผมเลย ผ่านมาแล้วก็มาตั้งใจนะครับ มาทำรายการนะครับ ถ่ายลง YouTube นะครับ ช่องพ่อใหญ่หนวดงอก Channel นะครับ ซึ่งผมทำมาแล้วก็ มากมายหลายคลิปมากๆเลยนะครับ ตอนนี้แฟนคลับของผมอยู่ต่างประเทศก็สลันเทโยนะครับ อยู่ที่เกาหลีใต้ก็มีนะครับ แล้วก็ มีอยู่ที่เวียดนามนะครับ แล้วก็พม่าก็รู้สึกว่าจะจะเยอะอยู่นะครับ ผมก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ วันหลังผมจะหัดทักทายเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ ซินเจ้านะครับซินเจ้านะครับ รู้สึกว่าเป็นผู้ชายนะครับที่มาคอมเมนต์ผมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ YouTube ด้วยกันเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ จะเน้นเรื่องการเกษตรเรื่องการทำมาหากิน แบบ พอเพียงนะครับ ตามรอยรัชกาลที่เก้านะครับ ผมอ้าวเดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับ ขอเชิญพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับ นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีโซเชียลนะครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองก่อนครับ
ผมเจ้าของบ้านสักแก้วนี่นะครับ
เสียสร้างนะครับ เสียสร้างเทิดศักดิ์นะครับ
ครับ
อ่าอ่าเอา
มาต้นสวนครับ
เอาเอาชมสวนได้นะครับ ปลูกยังไงครับท่าน
อ่านี่ปลูก
อันนี้ปลูกเองป่ะครับ
ครับผมปลูกครับลำไย
โอ้ ปลอดสารพิษป่ะครับเนี่ย
อาจจะได้จิ้มเลยนะครับกำลังจะสุก
อ๋อซิมได้ซิมได้ครับหน่วยโดยตรงนะครับ หาซิมหน่วยตรงนะครับเด้อ
อีกสองชั่วโมงขายได้
อ๋ออีกสองสามมื้อก็ไปเจอกันที่ตลาดแรงอยู่บันดุงนะครับเด้อ โอ้อันอันนี้บักบักตัวแห่ป่ะครับ
ครับนี่ใช่ไหม
โอ้ อันนี้นะครับพี่น้องครับ อันนี้ อันนี้คือบักบักตัวแห่นะครับเด้อนี่ บักตัวแห่นี่กินกับอัน แก้วปลาแดกนะครับแต่ก่อนนี่ผมกินนี่ห้วยมันเป็นถ้วยไว้นะครับนี่ นะครับอันอันอันนี้ อันนี้อีลอกคือบุบครับนี่
ที่หลอก
อีลอกคือบุบ
บุบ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 
อีบุกนะครับเป็นยานะครับ
ไปกันเลย
อาไปสวนนะครับเด้อไปเบิ่งสวนนะครับเด้อขอบคุณตากล้องนะครับเด้อมือนี้นะครับ ตามพ่อใหญ่หนวดงอกมาย่างน้ำกันใกล้ๆกันนี่ก็ได้ครับรักษาระยะห่างสองเมตรนี่ก็ได้ครับ โอ้มีบักเขือน้ำนะครับด้านนี่ นี่ครับมีบักเขือนะครับบักพริกนะครับ กินก็อยู่นี่ขายก็อยู่นี่นะครับเด้อ ปลูกเองกินเองนะครับ อันนี้คือบักตะขบนะครับนี่ ตอนเป็นเด็กๆนี่โอ้ยผมกินดีครับนี่
นี่
ต้นตะขบนะครับอ้าว อยู่ข้างๆนี่ก็ยังมีผักตำลึงตำนิ่นนะครับภาษาลาวเอิ้นผักตำนิ่น ผมเคยต้มให้ลูกผมกินนะครับ
ต้นถูกต้อง
อ๋อต้นบักต้องนะครับ กระท้อนนะครับภาษาไทยเอิ้นกระท้อนนะครับเด้อ
ต้นสะพานต้นสะพานที่ถูกต้อง
เออ กระเจี๊ยบเขียวใช่ไหมเออกระเจี๊ยบเขียวนะครับ
อ่ะ ไหว
ต้นกระเจี๊ยบเขียวนะครับมีหวายด้วยครับอย่าไปใกล้นะครับหนามฝักเลยนะครับ
เรื่องกบ
อ๋อตรงนี้มีเกษตรด้วยอ่าอ่าอ่าดูกบด้วยลูก อ๋อมีกบด้วยนะครับ
ไม่กินกบเลย เรื่องกบเลย
ไก่ไปตอดกบด้วยนะครับตอนนี้ครับ
อ่า
อ่ามีเพื่อนด้วยนะครับอ่า อันนี้ต้น โอ้อันนี้มันออกลูกกันกระท้อนได้ไงครับ มีตะไคร่นะครับ มีตะไคร่นะครับ เอาเอาเอาแขกรับเชิญคือมาบอกนะครับนี่ อันนี้ยังครับต้นยังนะครับนี่
มีต้นแค่ครับแค่
โอ้
มีแค่แดงแค่ขาว
ย โอ้มีแค่แดงแค่ขาวนะครับเด้อ อันนี้อันนี้บักบวบนี่ใบก็กินได้นะครับยอดก็กินได้
เดี๋ยวจะมี ยอด เดี๋ยวนี้ก็ต้องขาดแล้วยอดขาย
อ๋อ
ยอดขายก็มีเลย
โอ้สุดยอดนะครับ ยางอยู่นี่ยางเหยียบเงินอยู่เลยนะครับนี่ โอ้เป็นมันมันค่อยแบบธรรมชาติดีนะครับเนาะ
ต้อง
อ๋อ ครับครับ ครับครับตามมาเลยครับลูก
ใน
อันนี้ที่ฝังอยู่ในดินนี่ก็เงินนะครับนี่นะครับ
ข้าวโพด
อ๋อเป็นข้าวโพดนะครับ อันนี้ต้นแคนะครับนี่
บวบตัว
อ๋อบักบัวบครับฟักทองนะครับอันนี้ฟักทองปลอดสารพิษนะครับ แมงกินได้คนก็กินได้นะครับสุดยอดเลยนะครับ
ผสมผสานมัวตัวเลย
ครับผม
เก็บยอดเก็บหมากไปขายข้าวโพด
คือ คืออะไร อะไรสุกอะไรที่พร้อมจะขายก็เอาไปขายได้นะครับ
หมุนเวียน
หมุนเวียนไปให้มีรายได้ทั้งปีนะครับนี่คือการทำ ธุรกิจแบบเกษตรนะครับ Business Agro นะครับ อันนี้ผมขอดูนี่นี่เขาเรียกหินนอนเวนนะครับเนี่ย หินนอนเวนนะครับ
เออมันมันมันจะเป็นก้อน
หรือหรือเรียกแต่ก่อนเรียกหินศิลาแลงนะครับที่เขาไปสร้าง สร้างปราสาทสร้างอะไรนี่ครับเป็นหินศิลาแลงนะครับทางอีสานเรียก หินนอนเว้นนะครับ Yes.
มันเริ่มสีเหี่ยว
อ่าดูดูสีของมันนะครับ สีของเกสรนะครับไม่ต้องแกะก็ได้นะครับท่าน ถ้ามันสีดำนี้แสดงว่าข้าวโพดแก่นะครับ
ไม่ไม่ไม่หรอก อันนี้ยัง
อ่า
กำลังหนุ่ม
อ่า โอ้สุดยอดสุดยอด ตอนนั้นก็เป็นข้างหมดเลยใช่ไหมครับขึ้นข้างหมดเลย
เป็นหมากแล้ว
อ๋อเป็นหมากแล้วอัน
เก็บไปขายทุกวัน
เป็นถั่วใช่ไหมครับ อ๋อ ถั่วฝักยาวนะครับ
ตัวคุ้ม
เออ เอาข้อแตกต่างกันนะครับ
ตัวคุ้มมันจะแตกออก
อันอันนี้เก็บเก็บกินได้ไหมครับนี่เก็บเก็บมาให้ผมย่ำหน่อยนะครับ
กินได้เลย ให้ยำดู
อ่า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  ผมเล่นตลกไปด้วยก็ได้นะครับ อันนี้คือถั่วพุ่มถั่วพุ่มนี่คือบ่ต้องใส่ข้างนะครับให้จะเกิดอ้อมอยู่นี่เลยครับ
มัน มันจะแตกออก
อืมจะแตกออกด้านข้างนะครับ
ตัว มันเลี้ยงใช่ไหม
ส่วนเราจะไปดูถั่วข้างกันเลยนะครับ โอ้กล้วยก็มีนะครับ กล้วยก็มีนะครับ โอ้คุณเดินเร็วจังเลยครับ เดินคล่องจังเลยนะครับระวังนะครับตากล้องครับ ตากล้องเราไม่ค่อยกินอะไรครับ
เอา ออกลูกเป็นหมาสิ
อะไร อ๋ออ๋ออ๋อหมามันไปนอนข้างในนะครับ
มันนอนเวียน
อ่ามันนอนเย็นนะครับ ไม่ต้องดูลูกก็ได้ครับดูข้างก็ได้นะฮะเอาเอาตามมาเลยครับตากล้องครับ ค่อยๆถ่ายช้าๆนะลูกค่อยๆถ่ายช้าๆครับ
เบ็ดไปมั้ง
เออคือเพิ่งเด็ดเด็ดไปเมื่อกี้นะครับจะเกิดตลอดนะครับ
เอา
กินได้เลยนะครับกินได้เลยนะครับ
เป็นของแก
อืมสุดยอดเลยครับ ถ้าเป็นสวนอื่นผมไม่กล้ากินนะครับเดี๋ยวตายคาปากเลยนะครับ
นี่ไม่ได้ฉีดอะไรเลย
อืม
ธรรมชาติ
นอกจากนะครับ นี่นี่ถ่ายมุมนี้จะสวยลูกเออค่อยๆถ่ายช้าๆลูก อืมค่อยๆถ่ายช้าๆ เอาพอสร้างอธิบายไปน้ำเลยครับ
ซุ่มนี่ก็เอาไว้เทสแนวต่อครับ
อืม
ซุ่มในใน
เอออะไรแล้วกันไปเรื่อยๆหรอกยังยังกลับมาสร้างไปไปไปล่องพุ่นแล้วก็มาล่องที่อีก
เก็บไปแล้วมันเลยบัง
เราก็ต้องบอกมาพูดนี่ ว่าไปน้ำนะ
โอ้ ใจน้อยดิ ดูเล็กๆใจน้อยเต็มเลย มันเบอะ นั่นมันเลี้ยงพักก่อนหลายเถื่อ
แล้วแล้วบาดนี้ต้องมาจบทุกที่แล้วจะมาจบที่อย่างนั้น
เอาเข้าไป รถไฟกระเทือน สากำลังไฟฝ่า ต้นไม้ หน่อไม้ ต้นไม้ข้างล่างจะเป็นหน่อไม้ หน่อไม้กำลังเก็บได้ตลอดเลยครับกำลังขึ้น พ่อเป็น <laughs>
มีปลาดุกไหมครับท่าน
ปลาดุกไม่มีปลาดุกยังไม่ลง นี่นี่นี่มันลงป่าตะเพียน ป่าในท้อง ปลาคอวิธีคุณมันพยายามมากินซุ่มนี่ ลงว่านก่อนนี่ ลงในสองสามมือ ผักอนุบาลเลยกันทำน้ำบ่ขึ้นมาหลาย
มันว่อนหรือเปล่าครับท่าน
มันกำลังจะขึ้นมากิน
คือในในในการหาเงินแต่ว่าอยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อมแบบอย่างนี้มีความสุขมากๆนะครับ อากาศก็เย็นดีนะครับ
เนี่ยมันจะเป็น
ดูนะครับร่มรื่นมากๆเลยนะครับ
ตรงนี้จะเป็นน้ำค่ำน้ำมีตลอดเลยครับ
อ่าเป็นน้ำธรรมชาติ
เดี๋ยวนี้
นี่
ผักชีนี่ผักชีน้ำ
อืม
แต่ปกติจะไม่ค่อยมีแต่นี้
อืม
ต้นเป็นนี้ครับเขาเรียกผักชีน้ำ
อืม
นี่ต้นผักชีน้ำเนี่ย
มาให้ผมดมหน่อยก็ได้ครับ
กินได้ตลอด
อืม
นี่ครับรากมันเออเอาไปเสียบแตกมันจะยืนน้ำค่ำไหม
ไปปลูกก็ได้เห็นป่ะท่าน อืม
แต่ก็หอมกินกับลาบกับป่น
สุดยอดนะครับมีเตยด้วยนะครับ
เออ
แล้วก็ดูบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีไผ่เลี้ยงเนี่ยเออไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงจุง
เออกิมซุงนี่แหละเนี่ย
กิมจุง
เป็นตลอดเนี่ย
อืม นี่คือหน่อไม้เป็นทั้งปีเลยนะครับ อืมหน่อไม้เป็นทั้งปีลำก็ทำประโยชน์ได้นะครับ
กิมซุง กิมซุง
อืม สุดยอดนะครับ มาดูเถียงนากันเลยนะครับ นี่ครับสุดยอดนะครับวันไหนเหนื่อยนะครับวันไหนเหนื่อยก็ มาดูการเจริญเติบโตของผักของอะไรนี่ครับนี่คือ สวรรค์บนดินนะครับ
โอ้ยนอน
นี่ครับคือการ การหาเงิน แบบมีความสุขนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ